แมวเหมียวเด็กวัด ทองหางโมนกับ บุญทวี ขึ้นไปทำอะไรบนนั้นครับ บุญทวี ทรัพย์ทวี <laughs> เล่นกันบนนี้ สำรวจอะไรกันครับ อันนี้บุญนำโชค บุญนำโชคขึ้นไปด้วยทำอะไรกันครับ อะไรกันบนนี้อ่าบุญ บุญชอบก็มา ควบคุมงานการสำรวจตรงนี้โดยแม่ ศรีสุดา <laughs> ศรีสุดาพาน้องๆมา สำรวจตรวจหาอะไรกันครับ ตรวจหาอะไรในซอกใน ในซอกในหลืบก้อนหินเนี่ยฮะมีอะไรกันเหรอ มีอะไรน่าสนใจครับ มีหนูมีงู มีแมลงแมงอะไรหรือเปล่าอ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยจิวเรียวทัพทวีกลัวน้องอะไร น้องสำเร็จ น้องเงิน สำเร็จน้องเงินมาด้วยครับอ่าบุญเรืองก็มาบุญเรือง บุญเรืองก็มาด้วยครับ เมียวเมียวเล่นกันตรงนี้อ๋อเล่นกันตรงนี้ มาด้านนี้มาด้านนี้มาด้านนี้หน่อย มาด้านนี้พี่บุญทอง พี่บุญทองก็พาน้องทองน้องเงินมาเล่นตรงนี้ครับ น้องทองน้องเงิน ตามมาด้วยบุญ บุญหลาย บุญหลายไม่เห็นพาลูกมาเดินเล่นเลย ยังไม่พาค่ะหลวงปู่ลูกหนูยังเล็กอยู่ค่ะ ลูกหนูยังเล็กอยู่เดี๋ยวโตแล้วจะมาวิ่งเจ้าเจ้า <laughs> กลัวหลวงปู่หลวงปู่จะปวดหัวอีกเด็กเล็กๆมากันเยอะแยะเนาะ อีกสี่ชีวิตนะครับยังไม่ได้ลงมาเล่นกัน ถ้าลงมาก็จะยัวเยี้ยกับเด็กๆพวกนี้ครับ ใครแอบในนี้ใครแอบในนี้อ้าใครแอบในนี้ <laughs> แอบใบ อันนี้มันมันเทศ มันเทศพระทยันปลูกไว้ พี่เหมียวเข้าไปแอบใบใหญ่ด้วยบางหมดบางหมดเลยไม่เห็นแล้ว บางหมดแล้วไม่เห็นแล้ว มี พืชกินได้กับพืชกินไม่ได้ แต่ก็เป็นพืชที่ช่วยให้ ร่มเงา ช่วยให้ดินชุ่มชื้นได้ เป็นพืชคลุมดิน กับพืชหญ้า แต่พวกเรา ชาวสวนก็จะเรียกว่าวัชพืช คือ ไม่มีประโยชน์สำหรับเจ้าของที่เจ้าของสวนแต่มีประโยชน์สำหรับ พื้นดิน มีประโยชน์สำหรับสัตว์และแมลงต่างๆ เพราะดอกเขา ก็ให้น้ำหวานให้เกสรก็ให้น้ำหวานกับแมลงที่มาตอมมากินได้ ก็พืชทั้งหลายที่ขึ้นอยู่บนโลกนี้ ก็เกื้อกูลซึ่งกันและกันครับ ให้ประโยชน์กับส่วนหนึ่งกับ ไม่ให้ประโยชน์ส่วนหนึ่ง ก็เอื้อซึ่งกันและกันอยู่แล้วครับ ถ้าพืชไหนที่ไหน พืชเขียวชอุ่มแสดงว่าที่นั้นบริเวณนั้น เป็นพื้นที่ที่ เหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืชพันธุ์ธัญญาหาร ก็จะเป็นที่อยู่ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็จะอาศัยอยู่นั้น เช่นแมลงและสัตว์ต่างๆ ที่อาศัย อยู่กินอยู่กับ ธรรมชาติ ครับ ดังนั้นทุกส่วน ทุกพื้นที่ บนโลกใบนี้ ก็จะมีสิ่งเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอนำภาพ น้องๆเด็กๆมาเล่นกันอยู่บริเวณนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน บริเวณนี้คือบริเวณที่จะสร้างพุทธคยาเจดีย์ สร้างอยู่ตรงนี้ครับ และวันนี้ก็ได้ ว่าจ้างว่าจ้างรถมาปรับ ปรับพื้นที่บริเวณนี้ โดยจ้างรถแมคโคร มาขุด มา ปรับพื้นที่ตรงนี้ กองหินกองดินนี้จะเอาออก ซึ่งตรงนี้ไม่ ใช้ประโยชน์ไม่ได้ แต่ก็จะปรับเกลี่ยให้เป็นพื้นที่ที่ เรียบราบจะได้ใช้ประโยชน์ ในโอกาสต่อไปได้ จะปรับลงตรงนี้ครับ ตรงนี้ซึ่งเป็นหลุมเป็นแอ่ง จะเกลี่ยหินตรงนี้ปูนหินปูนเก่าๆตรงนี้ครับ ลงมาตรงนี้ เพื่อให้ตรงนี้ได้ สูง เกือบเท่าถนนหรือว่าเท่าถนนนั้น เวลาฝนตกน้ำก็จะได้ไม่ท่วมขัง ถ้าไว้กองอย่างนี้หรือเกะกะอย่างนี้ ประโยชน์ใช้สอย ก็ไม่มีครับ จะเดินจะเหินจะเลื่อนจะไปทำอะไรก็ไม่ได้ ดังนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องๆเหมียว กระโดดโลดเต้นวิ่งเล่นกันเท่านี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกท่านทั่วกันทุกคนทุกท่านเทิน เข้าไปแล้วนี้เจอน้อง บุญชิต บุญชิตและ น้องเพชรนิน <laughs> น้องเพชรนินงงๆอยู่ครับ งงๆอยู่ตรงนี้ครับ อาบอกมีเหมียวนะน้องมีเหมียวถ้ารถมารถสตาร์ทเครื่องรีบหนีเลยนะครับห้ามอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวโชเฟอร์มองไม่เห็น ทับล้อเหล็กทับไส้แตกเลยมาเร็วมาเร็วก็มาเร็ว ครับก็ขออนุโมทนาบุญกับคณะสัตยาสาธุชนที่ ได้ร่วมด้วย ช่วยสมทบปัจจัยมาในการดำเนินการก่อสร้างพุทธคยาเจดีย์จำลอง พุทธคยาเจดีย์ศรีโป่งชัยซึ่งจำลองมาไว้ที่พุทธสถานวัดโป่งชัยแห่งนี้ขออนุโมทนาบุญขอ บุญกุศลทั้งหลาย จงอำนวยอวยชัยให้ทุกคนทุกท่าน มีความสุขมีความเจริญ สมปรารถนาทุกประการทุกๆคนทุกๆท่าน และสำหรับท่านที่ใดที่ยัง ไม่ได้ร่วมสมทบทุนแต่มีจิตศรัทธาที่จะ ร่วม สมทบทุนก็ขอเชิญได้ตามกำลังศรัทธาแจ้งความจำนงได้ที่หลวงปู่อุกิจอธิจิตโตพุทธสถานพระโป่งชัย โทรศัพท์ศูนย์ หก ห้า สี่ แปด เก้า แปด หก ห้า สองได้ทุก วันขออนุโมทนาสาธุอายุวันโนสุขังพระลัง